เป็นตัวแทนของคนทำออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยการจะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ไก่เชื่อว่าไม่ว่าวันนี้เราจะจบหรือไม่จบอะไรก็แล้วแต่ แต่มันเป็นความรู้ที่ใหม่ เพียงแค่ว่าวันนี้ค่ะเรามีใจที่อยากที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆไหม ก็แค่ว่าเข้ามาศึกษาเท่านั้นเอง ไก่เชื่อว่าทักษะค่ะ ทุกคนสามารถฝึกได้ ไม่ว่าจะจบป สี่ นะคะหรือไม่จบหรืออาจจะจบด็อกเตอร์ก็ดี ไก่เชื่อว่าเส้นทางตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราจบมาไม่สามารถเอามาใช้ได้นะคะ มันเป็นความรู้แบบเฉพาะนั่นเอง แต่ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่เข้ามาเรียนศึกษาได้
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะอาจยังไม่รู้ว่าจะจัดการชีวิตยังไงอาจจะไม่มั่นใจกับการที่เราจะมีอาชีพที่สองหรือที่สามอาจจะไม่มั่นใจในอินดีมบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหม
ในส่วนของการที่จะเข้ามาศึกษาว่า เอ๊ะ หลอกลวงหรือเปล่านะคะ ของจริงไหมในสิ่งที่ไก่มาแชร์ในวันนี้นะคะ ไก่มั่นใจได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ไก่นะคะ เดินทางมาสู่ทุกวันนี้ค่ะ มันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้แล้วก็ทำได้นะคะ แล้วก็ส่งต่อได้จริงๆ ก็ตอนนี้ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะในการที่จะมีรายได้กระเป๋าที่สอง สาม สี่ ทำงานประจำอยู่ก็ดี เจ้าของธุรกิจก็ดี แม่บ้านก็ดี ช่องทางออนไลน์ตรงนี้เราเปิดให้มาเรียนรู้ศึกษาก่อน ถ้ามาศึกษาแล้วมองว่ามันไม่ใช่แนวทางของเราก็ไม่เป็นไร ก็แค่ว่าได้เรียนรู้นะคะ เครื่องมือออนไลน์ของเราไปปรับใช้ได้
ก็สำคัญคือเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้มีใจขอให้เปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรออนไลน์ที่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่สำคัญสุดขอให้มีใจที่สำคัญในการเปิดโอกาสให้กับตัวเองและนี่ฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะตอนนี้นะฮะเกี่ยวกับอินดีมนะครับชอบไม่ชอบไม่ว่าอะไรขอความคิดเห็นได้สำคัญที่สุดนะฮะขอให้ทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองเพราะตอนนี้และโอกาสต่อๆไปอาชีพที่สองธุรกิจที่สามกิจการที่สี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเราทุกๆคนฮะชอบสิ่งไหนก็ไปค้นหาสิ่งนั้นฮะสำคัญที่สุดก็เหมือนที่ครูไก่บอกคือเปิดโอกาสหาความรู้แล้วก็เปิดสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูไก่มากๆเลยนะครับตามมาหาเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่ก้องเช่นกันค่ะ
ครับ